ของความสำเร็จ และการทะลุขีดจำกัดในตัวคุณ คุณอาจจะคิดว่า มันคือความพยายาม มันคือความเด็ดเดี่ยว มันคือความมุ่งมั่น ผมไม่เถียงนะ แต่เอาไว้ด้านหลังครับ เพราะข้อที่2นี้มันคือความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ผมอยากให้ทุกคนในที่นี้ครับ ทาง YouTube Facebook TikTok รวมถึงผู้ชมที่ดูย้อนหลัง พิมพ์คำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนให้ผมหน่อยครับ เพื่อตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ว่าอย่าลืมเรื่องนี้ เราทุกวันนี้ทุกคนเลยครับ ลืมเรื่องนี้ เราคิดแต่ว่าฉันรู้มากกว่า ในยุคที่ข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาครับ มหาศาลคุณสามารถถาม ChatGPT ได้ เมื่อก่อนนะ ถาม Google ใช่ไหม เมื่อก่อนใครอ่านหนังสือเนี่ย แล้วย้อนกลับไปเมื่อก่อนใครมี Yellow Pager โอ้โห นะ ที่เป็นหนังสือเล่มเหลืองๆเนี่ย ที่มันมีเบอร์โทร คุณเกิดทันไหม เมื่อก่อนผมทันนะ แต่ไม่ได้ใช้หรอกครับ นะ ทันที่บ้านทันนะ ยุคนี้มันเป็นยุคข้อมูลครับ ทุกคนต่างแสดงข้อมูลที่ตัวเองรู้ ทุกคนต่างพยายามแสดงสิ่งที่ตัวเองเห็น ทุกคนต่างพยายามแสดงความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เรียกว่าอีโก้และอัตตา แต่ทุกคนลืมครับ คือคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตน ทุกๆคนพ